คุณผู้ฟังครับการเรียนรู้เป็นหัวใจสำคัญของความสำเร็จครับวันนี้หากคุณต้องการสำเร็จคุณต้องโฟกัสการเรียนรู้ครับ การเรียนรู้เรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะครับและคนที่ประสบความสำเร็จมากมายในโลกนี้ล้วนคิดว่าทุกอย่างทุกสิ่งคือการเรียนรู้ครับ ท่านคงจำได้โธมัสอัลวาเอดิสันซึ่งเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นคนสำคัญของโลกที่คิดค้นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเขาคิดค้นแม้กระทั่งหลอดไฟเก้าอี้ไฟฟ้าเก้าอี้ประหารชีวิตอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเป็นคนดังของโลกนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่คนรู้จักเอดิสันมากก็คือรู้จักเอดิสันในฐานะที่เป็นคน คิดค้นพบหลอดไฟฟ้าแล้วก็จดสิทธิบัตรเป็นคนแรกของโลกนะครับ ทีมงานของเอดิสันน่ะ พยายามค้นคว้าที่จะทำหลอดไฟฟ้าเขาพยายามทำทุกอย่างแม้กระทั่งเส้นผมของเขาก็ทดลองเอาไปทำเป็นไส้หลอดไฟขนของเขาก็ไปทดลองทำเป็นไส้หลอดไฟสารพัดนะครับจนทดลองไปครั้งที่500 600ก็ไม่สำเร็จไม่พบหลอดไฟ ผู้ช่วยเขาพูดกับเขาว่าเฮ้ยเอดิสัน เราล้มเหลวแล้วล่ะเลิกเถอะ เอดิสันบอกทีมงานเขาว่าอย่างไรรู้ไหมครับเอดิสันบอกทีมงานเขาว่า เราไม่คิดว่าเราล้มเหลวแต่เราคิดว่าเราเรียนรู้ นั่นคือเรียนรู้ว่ามีตั้ง 500-600 วิธีเนี่ยที่ทำแล้วไม่ได้ผลอย่าไปทำมันอีก พัฒนาต่อไปเห็นไหมครับเอดิสันมองว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ไม่ใช่ความล้มเหลวเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่านักเรียนนักศึกษาคนทำงานราชการเอกชนหรือนักธุรกิจใดๆก็แล้วแต่นะครับการพบกับความผิดหวังซ้ำๆซากๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติในทางธรรมะนะครับว่ามนุษย์เราจะพบความผิดหวังอยู่แล้วแต่ทุกครั้งที่พบความผิดหวังและผิดพลาดเนี่ยอย่าใส่ใจว่าคือความหายนะของชีวิตให้มองว่าคือการเรียนรู้นั่นคือเรามีโอกาสได้เรียนรู้แล้วเรียนรู้อีกเรียนรู้แล้วเรียนรู้อีกและการเรียนรู้จะนำมาสู่การพัฒนาและเกิดนวัตกรรมใหม่ๆจนพบความสำเร็จในที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคิดแบบเอดิสันนะครับว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้มิใช่ความล้มเหลวคิดได้อย่างนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ครับหากชอบคลิปนี้โปรดกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณมากครับ